เคยไหมคะ เรารู้สึกว่าตัวเองพยายามสุดชีวิตแล้ว รดน้ำ ลงแรง ใส่ใจ พยายามทุกอย่างให้ดีที่สุด แต่ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ไปไหนสักที เหมือนเราอยู่กับที่ ทั้งที่เราตั้งใจเหลือเกิน วันนี้BarLookBook มีเรื่องเล่าหนึ่งมาแบ่งปันค่ะ เรื่องของต้นไม้ในกระถางเล็ก มีชายคนหนึ่งปลูกต้นไม้ไว้ในกระถาง เขาดูแลมันทุกวัน รดน้ำ พูดกับมันด้วยความรัก แต่ต้นไม้ก็ไม่เคยเติบโตอย่างที่เขาหวัง เขาเริ่มโทษตัวเองค่ะ ว่าเขาดูแลต้นไม้ไม่ดีพอ หรือว่าต้นไม้ต้นนี้อาจจะไม่แข็งแรงพอ จนวันหนึ่ง มีคนสวนผ่านมาเห็น เขายิ้ม และบอกว่า ต้นไม้ต้นนี้น่ะ ไม่ได้อ่อนแอหรอก และคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันแค่ต้องการพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้ กระถางมันเล็กเกินไปสำหรับรากของมันแล้วล่ะ นั่นแหละค่ะ คือคำตอบที่เปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดกาล เขาย้ายต้นไม้ออกไปปลูกในดินที่กว้าง ไม่นาน ต้นไม้ก็เริ่มเติบโต แตกใบ แตกกิ่ง และวันหนึ่ง มันก็ผลิดอกงดงามที่สุด เรื่องนี้กำลังบอกเราว่า บางครั้ง เราไม่เติบโต ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอค่ะ แต่เพราะขอบเขตเดิมๆ หรือสภาพแวดล้อมเดิมๆ มันเล็กเกินไปสำหรับความฝันของเราแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าติดอยู่ที่เดิมๆ งานเดิมๆ ความสัมพันธ์เดิมๆ หรือแม้แต่ความคิดของตัวเองที่จำกัดคุณไว้ ลองถามตัวเองว่า ฉันยังอยู่ในกระถางที่เล็กเกินไปหรือเปล่า เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะย้ายตัวเองไปสู่พื้นที่ที่เปิดกว้าง พื้นที่ที่ให้คุณหายใจเต็มปอด และเติบโตได้อย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณกล้าขยับ แม้เพียงก้าวเดียว ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเบ่งบานค่ะ BarLookBook ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ